สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถนะคะเพิ่งหลุดจองนะคะ ก็รีบมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูแบรนด์หลักนะคะ กับราคาถูกผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ได้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็น Vios โฉมเจนที่ สอง นั่นเอง สำหรับตัวรถคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทมีอยู่จริง และที่สำคัญลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นนะคะ จะพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยสำหรับ Vios คันนี้นะคะ ก็เป็นโฉมเจนที่สอง หรือว่าโฉมหน้ายิ้มนั่นเอง ซึ่งเป็นการออกแบบด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota นั่นเอง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่ลจุฬาหนึ่งเก้าศูนย์สี่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ก็ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟนั่นเอง ตัวนี้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเนี่ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับล้อของเขานะคะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กซี่รูของแท้จากโรงงาน Toyota เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าของแท้จากโรงงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะคะ รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย รายละเอียดตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะว่าซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวก็อยู่ครบเลย ถัดมาที่ด้านแก้มนะคะ จะมีไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลย มาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ของเขานะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ ถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าซึ่งจะมีปุ่มนะคะ ควบคุมอยู่ภายในตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวรถคันนี้เนี่ยมีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลย และที่สำคัญมีการติดตั้งคิ้วกันสาดตรงรุ่นนะคะ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ นุ่นดูให้ดูใกล้ๆเลยว่าตัวกระจกทุกบานเนี่ยก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ Toyota นะคะ ติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของเดิมของแท้จากโรงงาน และที่สำคัญนะคะ ก็มีสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้งสี่บานเลย ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วย และที่ประตูทั้งสี่บานนะคะ เจ้าของคนเก่าเนี่ยได้มีการติดตั้งคิ้วที่ประตูมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด เป็นสีที่ออกมาจากศูนย์ป้ายแดง และได้มีการจดบันทึกลงเล่มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนกระจกบานด้านท้ายนะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน สำหรับด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งสปอยเลอร์น้อยๆด้านท้ายมาให้แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สี่นั่นเอง ส่วนชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ ของ Toyota Vios โฉมเจนที่สองนะคะ นุ่นบอกเลยว่าชุดโคมไฟเขาค่อนข้างใหญ่ มองเห็นระดับสายตาได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยรวมกันอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านท้าย อันนี้จะเป็นรุ่นของเขา นั่นก็คือ Vios นั่นเอง ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง ส่วนด้านขวาจะเป็นตัว E ซึ่งเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นะคะ ถัดมาในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายจะได้เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย และมุมที่กันชนด้านล่างทั้งสองข้างนะคะ จะเป็นในส่วนของไฟทับทิม ซึ่งอันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยอ่านุ่นเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ของตัวรถคันนี้ก็นั่นเองอ่าและจะบอกว่า Toyota Vios นะคะ ถือว่าเป็นรถ City Car ที่บอดี้ภายในของเขานะคะ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป และนี่จะเป็นในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเขานั่นเองนะคะอ่ะเปิดมาดูด้านล่างกันหน่อยนะคะนี่ด้านล่างพอเปิดมาก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือ ส่วนแม่แรงนะคะ จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะสำหรับรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะว่ารอยซีลทางมะพร้าวของเขาเนี่ยสีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบทุกจุดอ่ะนุ่นเปิดให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ เห็นไหมว่ารอยซีลทางมะพร้าวเขาก็สีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกจุดก็อยู่ครบนะคะ ซึ่งเรารับประกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างว่าไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนสำหรับฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ นุ่นให้ดูชัดๆเลยว่าคันนี้นะคะมีการเก็บงานสีมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีรอยนะคะ รอยขูดขีดบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยเนาะสำหรับโครงสร้างตรงนี้นะคะ นุ่นก็ให้ดูใกล้ๆเลยสำหรับใครที่ดูรถเป็นนะคะ ก็จะดูออกเลยว่าตัวรถเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ นี่เห็นไหม เม็ดอาร์คนะคะที่เป็นรอยบางๆพวกนี้นะคะก็อยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่านี่เรายังได้เป็นฝากระโปรงด้านท้ายนะคะเป็นของเดิมแท้จากโรงงานนะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota เนี่ยติดไว้อยู่แบบนี้นั่นเองนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องตัวรถเนี่ยไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแล้วก็ไม่มีการตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะอันนี้นุ่นพาเดินดูนะคะรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะของตัวรถคันนี้กัน สำหรับภายในนะคะเขาเป็นการตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านในนั่นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีในส่วนของตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้งสี่บานก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยแต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองถัดมานะคะที่ด้านข้างของพวงมาลัยนะคะตรงนี้นะคะอ่าตรงนี้นะคะเดี๋ยวนุ่นจะดูแลให้เนาะนี่พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะคะคันนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองแล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นที่พับหูกระจกมองข้างและปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้า อ่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของเลขไมล์กันสำหรับ Vios โฉมเจนที่สองนะคะเรือนไมล์เขาจะอยู่ที่คอนโซลตรงกลางแบบนี้เลยเนาะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโล ซึ่งอันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะไม่ได้เขียนไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลยมาต่อกันที่เครื่องเสียงนะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเสียง ซี ดี นะคะสามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะก็เดิมแท้จากโรงงานเลยนะยังใช้งานได้เป็นปกติ ระบบแอร์นะคะเป็นแบบอนาล็อกนะคะปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลยและในส่วนของตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะนี่แล้วก็ตัวเบาะเห็นไหมคะว่าเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตัวนี้ก็สีดำเนี่ยจะดูแลง่ายนะคะและยิ่งเบาะผ้าก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้าที่มาตั้งแต่ศูนย์ป้ายแดงออกมาจากโรงงานเลยนะคะ มาต่อกันนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะและมีสายเบลต์ให้สามเส้นซึ่งแปลว่าออกแบบมานะคะรองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะด้านล่างก็มีแผ่นยางรองเท้านะคะให้ครบทุกจุดเลยอ่านุ่นดึงให้ดูนะคะในส่วนของขอบยางประตูกันนี่เห็นไหมคะว่าขอบยางประตูเนี่ยเม็ดอาร์คของเขานะคะเรียงกันอยู่ครบเลยนะคะและสีของตัวรถก็เป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดและตัวรถก็ไม่มีการตัดต่อมาด้วยนะคะ อ่านุ่นดึงให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะคะนี่เม็ดอาร์คที่ขอบยางประตูนะคะเรียงกันสม่ำเสมอเลยเป็นสีขาวก็สีเดิมนะคะย้ำว่าตัวรถเนี่ยไม่มีการตัดต่อไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมาแต่อย่างใดเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นก็จะพาคุณลูกค้านะคะไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของเขานะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้ได้เป็นขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เนาะ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ได้เป็นตระกูล วัน เอ็น แซด เลยนะคะ สี่สูบเนาะ และที่สำคัญไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊ส ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดเลยเนาะ ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ สีเดิมไม่มีรอยถลอกนะคะ โครงสร้างเดิมน็อตแก้มสีเดิมนะคะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ เรียงกันสวยงามสม่ำเสมอเลยนะคะน็อตคานก็สีเดิมนะคะ อันนี้นะคะทางบริษัทธอร์ออโต้ของเราเนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะ ก็น็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย และเพื่อความสบายใจของคุณลูกค้าที่ซื้อรถกับบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะคะ มีบริการหลังการขายดูแลในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นะคะ ให้อีกหนึ่งปีนะคะ ดูแลทั่วประเทศเลยนะคะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถนะคะที่นุ่นมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบสอง กับสีขาวโฉมเจนที่สอง คันนี้เลย ย้ำกันอีกครั้งตั้งขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ